อุ้ยโดนเรียบร้อยครับผมล่วงมี ยังไง โดน อุ้ยล่วงหมดตี้ครับ โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมในคลิปนี้เนี่ยก็คือ patch ใหม่นะผมมันอัพมาใหม่ก็คือใช้อาร์คสามารถอัพซิปด้วย damage อะไรวะอัพซิปด้วย damage สามารถ ใช้เป็นซิปอัพด้วย damage นะครับผมก็คือเรายิงไปปุ๊บเราจะสามารถใช้ damage เนี่ยมาเป็นซิปอัพได้นะครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ไปชมในเกมกันเลยดีกว่าไป มาครับทุกคนตานี้ได้เป็นเน็กเทอร่านะครับผมก็มีเสียงไอ้มังกรหรือว่าตัวอะไรไม่รู้ลองมาดูนะครับผมไปลงที่ไหนกันดี ไปศูนย์กันเลยรู้ก็ได้ไปเหมือนมันจะมีตัวลงกับเราอยู่นะข้างหลังข้างหน้าก็น่าจะมีเหมือนกันเนี่ย ต้องลงไปเรื่อยๆเห็นไหมข้างหน้ามันมีอยู่เว้ยหนึ่งตัว โอเค วับลงมาไม่ได้ปืนได้เกาะวะ ในนี้มีปืนอะไรบ้าง ไม่มีปืน ปืนอยู่ไหนแต่ว่าคนไม่น่าจะมีเท่าไหร่นะอุ้ยมีตีนมีคนแน่ โอเค ได้ปืนอ้าวผมได้แค่ อุซี่ โอ้โหเพื่อนยิงกันนัวไม่ใช่เพื่อนดิเขายิงกันนัวผมก็ฟาร์มของก่อนแล้วกันนะครับผมไปหาปืนก่อนนะไม่มีปืนเพื่อนยิงล่วงไปแล้วหนึ่ง เพื่อนเอาจัด ผมแค่ไปฟาร์มของแป๊บเดียวเองคนหมดแล้วหรอมันไม่มีแล้วหรอวะไปหาเอ้ยนั่นไงกับเบอร์หนึ่งนั่นไงนั่นไงมีเพื่อนยิงละ โอเคเพื่อนยิงล่วงไปแล้วผมนึกว่าจะไม่มีตัวแล้วนะครับผมคือแบบผมฟาร์มของแป๊บเดียวเองหายหมดเลยนะครับผม อยู่กับเพื่อนเพื่อนอยู่ไกลอยู่เพื่อนน่าจะรับมือไหวนะผมไม่ไปก็ได้นะตอนนี้คือผมฟาร์มของค่อนข้าง full และยังไม่ได้ยิงใครเลยไม่มีคนให้ยิงเลยนะครับผมคือไม่เห็นอ่ะอุ้ยมีตัวลงใหม่ โอ้โหฝั่งนี้มีเมื่อกี้มันตอดผมมาล่วงไปดิเต็มหัวครับผม มันมีตัวไอ้ดับชาร์จเพื่อน อุ้ยอุ้ย โอ้โหปืน มันมีตัวไอ้ดับชาร์จนะ ยิงมันไม่ได้วะมันอยู่ด้านหลังนะ ผมต้องถอยไปฟาร์มก่อนไม่ได้ไปฟาร์มดิถอยหามุมใหม่หามุมใหม่ยิง เอาเพื่อนเบอร์3วิ่งไปไหนน่ะวิ่งไป airdrop ชาร์จเอาเพื่อนไม่กลัวเลยเหรอมันมีคนนะเว้ย หรือว่ามันไปไหนวะเพื่อนไปแล้วเดี๋ยวผมรอครบได้นะถ้าชาร์จ เอาไม่มีตัวเหรออ๋อมันเป็นกล่องศพไปแล้วตรงนั้นนึกว่าอะไร มันตายแล้วทุกคนตรงนั้นน่ะโอ้โหในโดรนมีตัวเป็นตี้ข้างหน้ามีรถสปอร์ตมายังไงไอ้หมอนี่ ลงไหมอุ้ยรถไม่แตกยิงรถไม่โดนโคตรว่าวเลยผมเนี่ย แต่ว่าอยู่ข้างขวามือเนี่ยมีเป็นตี้เลยนะเดี๋ยวผมมาเก็บ airdrop ก่อนในนี้น่าจะมีเกาะสีให้เรา อ้าวไม่ใช่เกาะสีนี่หว่าเกาะ3แต่ว่าเอาเกาะ3มาก่อนแล้วกันนะครับผมเรายังไม่เจออาร์คเลยว่ะเกมนี้ยังไม่ได้เล่นเลย แต่ว่าเราได้มา1 kill ด้วยการยิงพาราเฟลนะครับผมไม่ใช่ยิงพาราเฟลดิใช้พาราเฟลยิงคนยิงพาราเฟลอะไรเล่าข้างหน้าเพื่อนเบอร์3เข้าหรือเปล่าวะ ถ้าเพื่อนเข้าคนนั้นยิงได้อยู่นะนิดหน่อยนะ เฮ้ยเหมือนเพื่อนจะเข้าเลยว่ะเฮ้ยเพื่อนเอาว่ะเพื่อนไม่กลัวเลยเหรอ3-4ตัวมีตีนละ บนหลังคาไม่มี ซ้ายก็มีหน้าก็มี โอ้โห แล้วเพื่อนเอาแล้ว เฮ้ยข้างในมีตีนยิงกันนัว อุ้ยอุ้ยเพื่อนร่วง อุ้ยนึกว่ามันดาวกองศพนี่หว่าข้างหน้า มาดิ ร่วงไปดิ2 เมตรเท่านั้นพอ เฮ้ยเพื่อนดาวเพื่อนจะตายแล้วอุ้ยชุบทันดูเรื่องเพื่อนดิโอ้โหโคตรน้อยเกือบตายไปแล้วเพื่อน ดีนะผมมาชุบทันโอ้โห
Double kill.
แล้วหมดตี้เลยตี้นี้ ขอโทษก่อนแล้วกันนะครับผมเกมนี้ เราต้องเล่นโทก้อนกับอาร์คนะครับผมแต่ว่าขอให้เจออาร์คก่อนเถอะตอนนี้ยังไม่ได้เจอเลย แต่ว่าผมอยากรู้ว่าศพพวกนี้มีปืนอาร์คหรือเปล่าวะมันไม่มีสักคนเลยเหรอ XM8 แล้วก็ศพนั้นก็ไม่มีนะผมหาแล้ว มันไม่มีจริงเหรอไอ้พวกนี้ผมต้องไปหาที่ไหนครับเนี่ยอุ้ยข้างบนมีตัวยิงได้อุ้ยยังเจ็บนะเปิดไปเจ็บๆโอ้อะไรวะเปิดไปเจ็บๆเลยครับผมตอนนี้ มีเครื่องดีดนะ ผมดีดขึ้นไปได้อยู่ ดีดไปดีปะ มันไม่โผล่วะเฮ้ย มันไม่โผล่ทุกคนผมมีเข็มชุบอยู่น่าจะไหวนะ ก็ลองดีดไปนะ เฮ้ยมุมนี้ยิงได้เฉย อ้าวได้เฉยว่าจะดีดไปอ้าวดีดไปซ้ำเลยดีดแบบนี้ ไปเหมือนเดิมมาแหละ โอ้เครื่องดีดมันบั๊กหรือเปล่าวะทำไมเป็นแบบนี้ ตรงนี้เครื่องดีดอยู่สวย
Triple kill.
โอเคตัวนี้ปืนไร FDY ไม่ใช่ FD ธรรมดานึกว่า FDY โอ้โหเสียดายเลยวันนี้ไม่มีตัวแล้วหรอ ไปไหนไอ้พวกข้างหน้าหรือเปล่า อ๋อไม่มีกล่องศพแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วโอ้โหนึกว่าอยู่ไหน ตอนนี้ผมก็วิ่งไปวิ่งมาบนหลังคานี้ค่อนข้างนานนะผมเพราะว่าผมเห็นคนอยู่ด้านล่างไงมันยิงไม่ได้ครับผมคนอยู่ด้านล่างอะคือแบบ โอ้โหหามุมยิงไม่ได้เลยนะครับผมตอนนี้วงก็มาแล้ววงโคตรไกลเลย โอ้โหที่แรกผมไม่ได้ดูแมปนะ วงมันไปไกลจริง แต่แบบเครื่องดีดตรงนี้ก็หายไปแล้วอ่ะผมเข้าวงไงทีนี้เข้าวงไง งงเลยนะผมว่าผมมาตรงนี้ยังไงเพราะว่าข้างหน้าน่ะมีตัวชุบนะแต่ว่ามันชุบเสร็จแล้ว โอ้โหเครื่องดีดไม่มีผมต้องโดดลงไปอย่างเดียวครับผมสถานเดียวเลย ไปครับผม ตอนนี้เราวิ่งเลยวงมาแล้วแต่ยังไม่ได้เข้าวงโอ้โหและในโดรนมีตัวอยู่ข้างหน้านะตรงไหนวะ ข้างหน้าตรงไหนอ่ะ อยากยิงอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่เจออาร์คเหมือนเดิมนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะได้เล่นตอนไหนนะปืนอาร์คเนี่ย คือแบบหาค่อนข้างยากเลยเวลาอยากจะเล่นนี่หาโคตรยากนะครับผมหรือว่าปืนมันอัปเดตมามันทำให้หายากว่าแบบปืนมันโกง ปืนมันโกงไงก็แบบหาไม่ได้หายากหาเอ้ยอะไรวะก็หายากนั่นแหละทุกคน เฮ้ยนี่ไงโอ้โห เจอจนได้ปืนอาร์คนะครับผมแต่ว่ามันยังไม่อัพนะเราต้องยิงเพื่ออัพนะครับผม
Capturing the defense airdrop.
ต้องหาตัวก่อนข้างหน้าเฮ้ยตรงนี้น่าจะมีนะตรงไหนขอยิงหน่อยเพื่อนเราต้องการอัพว่ะใช้ damage มาเป็น10 อัพ ใช้10 อัพมาเป็น damage โอ้โหข้างหน้ามีตัว กับเพื่อนนะเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนไปยิงเพื่อนเลย ตรงนี้มีเอาเขารถไปแล้วโอ้โห มันไปแล้วมันไปแล้วยิงไม่ทันเลย มันไปแล้วว่ะข้างหน้ายังมีตัวอยู่นะอยู่ตรงไหนวะ ในบ้านเหลืองแน่เลยหรือว่าบนหลังคาไม่รู้ เดี๋ยวไปหาดูก่อน ฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งนี้หรือเปล่าไม่ใช่บนหลังคาแน่100 เปอร์ โอ้โหโคตรเยอะเลยทุกคนด้านล่างด้านข้างด้านบนไม่รู้ตรงไหนมีหมดอะตรงนี้น่าจะมีหมดอะ เปิดไป อุ้ยอุ้ยเจ็บนะ เรายังไม่ได้อัพนะตอนนี้ใกล้เต็มแล้ว อุ้ยอีกตัวโดดลงมาเรียบร้อยครับผมดาว โอเคได้อัพหนึ่งแล้วว่ะ โอ้โห อัพหนึ่ง อัพหนึ่งก็รวมกันนะ เออดีดีดีปืนอาร์คนะครับผม อุ้ยเพื่อนล่วงไปแล้วฝั่งนู้นว่ะ โอ้โห ตายตาย โดนตอด อุ้ยอุ้ยไม่ตายเฉย อะไรครับเนี่ย ยิงโคตรรัวได้อาร์คอัพสองแล้วทุกคน นี่ไง ยิงไม่กี่ ยิง damage ไม่กี่ อะไรวะ ยิงแบบ ไม่ค่อยเยอะก็ได้นะครับผม อาร์คเนี่ย อัพสามอัพสองนะครับผม ผมโคตรมั่วแล้วตอนนี้ อยู่ไหนวะ ไม่โผล่วะ ไม่เห็นนะ มันอยู่ตรงไหนวะ จังหวะนี้ทำไงอะผมเข้าวงไงอะวงโคตรไกลเลย มีตัวอยู่หลังหินนะทุกคนเห็นปะทุกคนเห็นปะมันอยู่หลังหินอะตอนนี้ ยิงมันไม่ได้ด้วยมันไม่โผล่ อุ้ยเราจะตั้งไอ้วอลเฉยเมื่อกี้ อยู่กับเพื่อนมีข้างหน้า เพื่อนจะยิงนัว กำลังไปเพื่อน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนครับเพื่อน ไม่เห็นแล้วเหรอ มันไปไหนวะ หายตัว อุ้ยนั่นไง ซ้ายมือมีนะเมื่อกี้ มันแต่ว่ามันวิ่งไปก่อนวะ เรายิงไม่ได้วะ มันอยู่ตรงตู้แน่เลย100 เปอร์ อยู่ตรงตู้ นั่นไง โอ้โห ขอเก็บกระสุนก่อนนะ เราอยากจะใช้อาร์คเยอะไง ในการยิง เจ็บเจ็บครับผม เจ็บเจ็บ สองตัว ล็อกสองตัว ไม่ตายสักตัวเลย หลุดระยะไปแล้ว อัพยัง เอ้ย อะไรวะ อาร์คยังไม่ได้อัพสามนะผม ที่แรกผมจะพูดว่า อัพยังไม่ได้อาร์คอะไรของผมเนี่ย เออ โอ้โห ข้างหน้านัวเลย มีตัวลงใหม่ด้วย เอาดิ โอ้โห รัวจัด โอ้โห โคตรโกงเลยครับผม โดนไป เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บดาว โดน อุ้ย โอ้ย จังหวะนี้ผมมั่วแล้วครับผม ตอนนี้ผมเหมือนจะได้อาร์คอัพสามเลยหรือเปล่านะ ยัง อุ้ย โดน เรียบร้อยแล้วผมล่วง โอเค นี่ได้อาร์คอัพสามมาแล้ว โอ้โห สวยๆเลยครับ สวยจ้าด
Dominating.
บอกเลย อาร์คเนี่ยโคตรโกง โคตรรัว อุ้ย ยิงไม่ได้ ไอตัวนั้น down ไปแบบโคตรไวอะอาร์คคือรัวจริงครับทุกคน ไม่โผล่เลยนะไอพวกเนี้ย ผมบอกเลยอาร์คเนี่ยต้องเล่น combo กับลูน่านะผมแล้วก็ skin ล้านสองที่ผมมีผมบอกเลยโคตรโกงครับผม ถ้าแบบอาร์คอัพสามแล้วอะ โกงไปบางทีรัวเกิน เพื่อนก็เข้าไปล่วงแล้ว จังหวะนี้ล่วงสองเลยนะครับผม ผมมาเก็บกระสุนนะตอนนี้คือแบบเราต้องการใช้แบบยิงแต่อาร์คไง ตอนนี้ผมเก็บกระสุนมา217นัดเลยนะ โคตรยงโคตรเยอะ ข้างหน้าโผล่มา อุ้ย โดนไปเจ็บเจ็บ อุ้ย อุ้ย ยิงฟรีด้วย ไม่ฟรีดิ ลงใหม่เหรอ ลงใหม่เหรอ เอ้า อุ้ย โดนไปเจ็บเจ็บ อุ้ย ไม่ตายด้วย โอ้โห ซ้ายมี ยังไง โดน อุ้ยร่วงหมดตี้ครับผมตี้นี้ บอกเลยอาร์คชาร์จก็ยังไหวอ่ะโคตรรัวอย่างกับ MP5 ปืนอาร์คเนี่ย และตอนนี้วงเหมือนจะหนีผมด้วยผมเข้าวงไง โอ้โห เดี๋ยวมันไม่โผล่นะ เฮ้ยผมเข้าวงได้มันไม่สนใจผมนะพวกนี้เนี่ยเออดูดิมันยิงกันนัวเลยไม่ได้ยิงกันดิมันวิ่ง อ้าว อุ้ยเจ็บบอกเลย มีตัวดาวโอ้โหมันชุบกันมันมีเพื่อนมุดไม่ได้ตั้งไอ้วอทันเหรอเพื่อนเอาระเบิดไปกินก่อนเอาไป2 เม็ด3 เม็ด มาดิล่วงไป1บนบ้านโดนไปโอ้โหโทก้อนเบาเกินเพื่อนโอ้โห โอ้โหปกติโทก้อนลู่ตายแล้วนะไปแล้วมันไปแล้วมันจุกนี่ผมไปแล้ว ไม่ล่วงครับผมอู้2 ตัวทำไมยิงเจ็บขนาดนี้ไม่ตายวะพี่เบอร์ไปพี่โอ้โห
Rampage.
อุ้ย โอ้โหหลังยิงโคตรเจ็บ เกินไปยิงเจ็บไป โอ้โห ตอนนี้เหมือนผมจะโดนลุมล้อมข้างหน้า1 ตัวเห็นไหม ระเบิดมาเออมันก็กดเหมือนกันว่ะมาดิ เอาไปโดนไปอุ้ยโดนผมก็โดนมันก็โดนเหมือนกันแลกกันไปครับผมนัดนี้ อ้าวตรงนี้มีอุ้ย ข้างก็มีว่ะโอ้โห ผมโดนเยอะนะเนี่ย 4-1 แล้วเปล่า ไม่รู้โอ้โหไอ้นี่โทก้อนเบาจัดเรียบร้อยล่วง โทก้อนผมเบาเกิน มาอีกไหมอีกตัวหนึ่งไปไหนอะเพื่อนมันอะ อยู่ตรงไหนวะ ไม่โผล่อะ ตรงไหนตรงไหนตรงไหนอุ้ยโอ้โห เฮ้ยแต่ว่ายิงผมไม่เข้า มาไหนมาดิมาดิ โอ้โห ตอนนี้มาเล่นเชิงเล่นมุมเล่นเหลี่ยม อุ้ยลงไหมตัวลงไหมโอ้โหไรเดนอะไรเนี่ยเฮ้ยหนืดเกินไปพี่ โอ้โหโคตรหนืด อุ้ยหนืดเกินเอ้ยถ้ามันดีแบบนี้อยากไปเล่นอยู่ในคลิปหน้าแต่ว่าโอ้โหโคตรหนืดจริงอะทุกคน ไรเดนพี่โกงไป ปรับมาใหม่โคตรโกงเลยว่ะ โอ้โหมันมาแล้ว 3-1หรือเปล่า 3-1อุ้ย อะไรเนี่ยผมโยนระเบิดใส่ตัวเองอะไรวะอุ้ยมีตัวดาว ขอลาดดิลาดดิครับผมแบบนี้ 2-1 2-1ยังไหว 2-1ผมไหวผมไหวแน่ โอ้โหอุ้ยเอามันมาตอนไหนวะไม่เห็น ไวเกินเพื่อนไวเกิน เข้ามาทีละตัวดิถ้าแน่จริงเข้ามาทีละตัว เข้ามา มันโยนอะไรมา มาละ ตัวนี้โดนไป2 เม็ดมาดิ ป้องโป้ง โอ้โหโทก้อนเบาจ้า ดีนะไอตัวโค้มันไม่ยิงใส่ผมตายเนี่ยมันมี SVD ด้วยนะมันมาอีกแล้วว่ะมาดิ เข้าเจอตัวแบบนี้ก็หวานๆเนี่ยครับผมมาเลย ไหวชิวไหวชิว ฟับโอ้โหซองยาว อุ้ยอะไรเนี่ยเออเลย มาดิ มาดิ มาดิครับผมเรียบร้อยที่หนึ่งชิวๆครับผมเกมนี้ชิวไหมไม่รู้แต่ว่ากว่าจะเล่นอาร์คโคตรนานนะครับผมตอนนี้บวก68นะครับผมได้11 kill นะครับผมโอเคทุกคนเป็นยังไงสำหรับอาร์ค skin นี้เนี่ยผมบอกเลยโคตรโกงโคตรดีเอ้ยไม่ได้มาเล่น skin นี่เล่นอาร์ค patch ใหม่เอออาร์ค patch ใหม่บอกเลยโคตรโกงครับผมรัวจะจัดนะครับผมแถมบวก skin นี้กับลูน่าผมโคตรโกงลองไปเล่นดูได้นะครับผม